สวัสดีค่ะ พวกเรา ยุวบรรณารักษ์ โรงเรียนวัดสระปทุม มิตรภาพที่ 54 ยินดีต้อนรับ
ดีที่หนึ่งหนังสือดีมีคุณค่าน่าค้นหา
ดีที่สองบรรยากาศดีนำพาให้สุขสันต์
ดีที่สามบรรณารักษ์ดีพร้อมบริการสานสัมพันธ์
พวกเรานั้นได้ความรู้สู่ปัญญา นอกจากนี้ห้องสมุดของเรายังมีบรรยากาศที่เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ และมีบริการยืมคืน การจัดหมวดหมู่ตามระบบทศนิยมดิวอี้
ระบบทศนิยมดิวอี้ใช่แล้วค่ะ ระบบทศนิยมดิวอี้เป็นการจำแนกหมวดหมู่หนังสือตั้งแต่หมวดหมู่ 000 ถึง 900
ว้าว อย่างนี้ก็ง่ายต่อการค้นคว้านะสิ
แน่นอน และทีมยุวบรรณารักษ์ของเรายังจัดกิจกรรมเชิงรุกที่หลากหลายภายใต้โครงการส่งเสริมความสามารถทางภาษาไทยก่อให้เกิดนิสัยรักการอ่านในห้องสมุดประจำปีการศึกษา 2567 ดังนี้
กิจกรรมที่หนึ่งกิจกรรมตะกร้าหนังสือสัญจร
กิจกรรมที่สองกิจกรรมหอภาษาพัฒนาการอ่านออกเสียงรอเรือลอลิง
กิจกรรมที่สามกิจกรรมสอนคนอ่านเขียนในห้องสมุด
กิจกรรมที่สี่กิจกรรมภาษาไทยวันละคำน่ารักคนดี กิจกรรมที่ห้ากิจกรรมหนังสือเล่มนี้พี่แนะนำไลค์เลย
กิจกรรมที่หกกิจกรรมตอบปัญหาสารานุกรมไทยเพื่อไทยพระราชดำริ
กิจกรรมที่เจ็ดกิจกรรมอ่านหนังสือให้น้องฟังที่บ้าน
ตอดเหยื่อ พี่ไก่กระซิบ มันมาแล้ว น้องหน่อยที่ไม่ฟังเสียงพี่ไก่ ใช้เสียมที่เตรียมมาตักเข้าไปเต็มแรง สิ่งที่ได้คือสัตว์รูปร่างประหลาดครึ่งตัว
ลองอีกครั้ง คราวนี้แก้วเป็นคนหย่อนเหยื่อ ส่วนพี่ไก่ขอเป็นคนตัก กั้งเริ่มตอดเหยื่อแล้ว พี่ไก่ค่อยๆตักอย่างช้าๆ ผลคือได้ขึ้นมาแต่ทราย พี่ไก่เริ่มใจเสียแล้ว
มันขุดรูลงไปใหม่ แก้วปลอบใจ พี่ไก่บอกว่า มันบาปยิ่งกว่าเรามาทำกินอีกนะ แล้วก็วิ่งหนีไป โดยมีน้องเล็กวิ่งตามไปติดๆ ตกลงเหลือเพียงนักล่ากั้งสามคน
โรงเรียนราบเรียบและรื่นรมย์ เด็กรื่นรมย์ซ่อนเร้นเล่นซ่อนหา ลุกลี้ลุกลนนักชักระอา อย่ารอราเร่งเร้าเข้าห้อง
อ่ะโอเคครับนักเรียนฐานนี้จะเป็นฐานรอเรือลอลิงเขียนไทยใส่คำบอกนะครับฐานนี้จะเป็นฐานให้ยุวบรรณรักษ์ทุกคนนะครับเดี๋ยวยุวบรรณรักษ์จะเป็นคนอ่านออกเสียงรอเรือลอลิงให้นักเรียนฟังเสร็จปุ๊บนักเรียนจะต้องเขียนรอเรือลอลิงเลือกใช้คำที่ใช้รอเรือลอลิงให้ถูกต้องโดยช่วยกันนะครับเสร็จแล้วก็จะมีตัวแทนกลุ่มละ2คนของประถม1คนแล้วก็มัธยม1คนที่ลุกยืนขึ้นอ่านรอเรือกับลอลิงนะครับก็อ่านอย่างเงี้ยลานโรงเรียนโดยยุวบรรณรักษ์เขาจะเป็นคนประเมินให้ นะครับโอเคไหมฮะอ่ะตอนนี้เดี๋ยวให้ยุวบรรณารักษ์อ่านอีกหนึ่งรอบอ่านลานโรงเรียนอีกหนึ่งรอบ อ่ะอ่านพร้อมกันนะครับสามสองหนึ่ง
ลานโรงเรียนราบเรียบและรื่นรมย์ เด็กรื่นรมย์ซ่อนเร้นเล่นซ่อนหา ลุกลี้ลุกลนนักชักระอา อย่ารอราเร่งเร้าเข้าห้องเรียน
เอาเร็ว
ลานโรงเรียนราบเรียบและรื่นรมย์ เด็กรื่นรมย์ซ่อนเร้นเล่นซ่อนหา ลุกลี้ลุกลนนักชักระอา อย่ารอราเร่งเร้าเข้าห้อง
เองเมื่อเห็นคนที่ไม่ชอบได้ดีกว่า กอไก่อิจฉาตาร้อนขอไข่อิจฉาตัวร้อน
คำว่าตา
ปากสำหรับพวกชอบลวนลามทำงานประสานกับมือรวดเร็ว ปกติให้ระวังกอไก่ปากว่ามือถึงขอไข่ปากว่าขาถึง
ตะละแม เอ้ยแล้วมึงเขียนอะไรกันมั่วเนี่ยโอ้ยน่ะหามีแววไหม
ต่อมาทิศสี่เอาขนมออกมากินอีกทิศสี่แอบกินขนมตอนกลางคืน
น้อยแน่ใครเหรอ คอยดูนะ ข้าจะฟาดหลังของเจ้าให้เละเลย
เมื่อคุณพ่อคุณแม่ดูฟันของทิศสี่แล้วล่ะ
พอใบบัวกลับบ้าน
คุณหมอตรวจฟันแม่ฟัง
ว่าตัวเองเป็น
ในปากของ
มา
น้องมันทำไรไอ้มิ้นน่ะใจเย็นก่อนไอ้น้องไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มน่ะน้องเราใช่ไหมครับเป็นน้องผมเขาตายแล้ว
ภาพมันเบลอไง
อะไรควรรบกวน แต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่รบกวนที่สุด เพราะความคิดจิตใจของโลก
เอาไปด้วย
เอาให้ครูทรายเซ็นด้วยก็ได้ ให้ครูเซ็นก็ได้
เขาแถวเขาแถว